ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิกัดคลินิกมลพิษทางอากาศโดยโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร ประชาชนกลุ่มเสี่ยงประกอบด้วยผู้มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กและผู้สูงอายุหากมีอาการต่อไปนี้ ไอ จาม หายใจลำบาก มีผื่นตามตัว มีน้ำมูก หอบเหนื่อยและตาแดง สามารถพบแพทย์ได้ที่คลินิกมลพิษทางอากาศทั้งแปดแห่งในกรุงเทพมหานครได้แก่ โรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ โรงพยาบาลนคราภิบาล โรงพยาบาลสิรินธร
เปิดพิกัดคลินิกมลพิษทางอากาศ โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร สามารถพบแพทย์ได้ที่คลินิกมลพิษทางอากาศทั้ง แปด แห่งของกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์
และยังสามารถปรึกษาสุขภาพออนไลน์ได้ที่แอปหมอกทมด้วย